สองนายพลเกษียณอิสราเอล เตือน IOF เจอศึกหนัก ฮามาสรุ่นใหม่ สี่หมื่น แกร่ง อาวุธพร้อมกว่าเดิม
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพลเกษียณอายุราชการของอิสราเอลยอมรับว่า กลุ่มต่อต้านของปาเลสไตน์กำลังฟื้นตัวและปรับตัว แม้ว่าอิสราเอลจะรุกรานมาเป็นเวลานานหลายเดือนก็ตาม กองกำลังทหารของกลุ่มฮามาส กองพลอัลกอสซัม ประกาศว่านักรบของตนได้เปิดฉากโจมตีกองกำลังอิสราเอลอย่างกระทันหัน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองข่านยูนิส เมื่อเช้าวันพุธ ระบุว่านักรบได้ทำลายรถถัง โจมตีตำแหน่งของอิสราเอลด้วยปืนครก และวัตถุระเบิด และปะทะกับทหารในการต่อสู้ระยะประชิด ภายในอาคารที่พักอาศัย มีรายงานว่าพลซุ่มยิงสังหารผู้บัญชาการรถถังเมอร์คาวาโฟ คนหนึ่ง ระหว่างการโจมตีครั้งนี้ด้วย อีกด้านหนึ่ง พลเอกอิสราเอลซิฟที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ยอมรับในการสัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุ หนึ่งศูนย์สาม เอฟ เอ็ม ว่าขบวนการกำลังปรับโครงสร้างใหม่ และกลับมาริเริ่มอีกครั้ง สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าคือฮามาสยุคใหม่ ฮามาสที่กำลังฟื้นตัว ฮามาสกำลังปรับโครงสร้างองค์กรเหมือนตอนเริ่มต้น คือเป็นองค์กรกองโจร เขากล่าว ตามรายงานของมาอาริฟเมื่อวันพฤหัสบดี
คำพูดของเขาสะท้อนถึงคำเตือนก่อนหน้านี้ของพลตรีเกษียณอายุ ยิตซักบริก ซึ่งให้สัมภาษณ์สื่อฮีบรูเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่าฮามาสได้สร้างความแข็งแกร่งให้กลับมาเท่ากับก่อนสงครามแล้ว ขณะนี้ฮามาสมีนักรบฝ่ายต่อต้านอยู่ราว สี่หมื่น นาย ซึ่งเท่ากับจำนวนก่อนที่การรุกรานจะเริ่มขึ้น บริกเสริมว่าทหารของอิสราเอลต้องเผชิญกับความจริงที่เลวร้ายกว่าเดิม บริกปฏิเสธข้ออ้างของเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่ว่าขบวนการนี้ถูกทำให้พิการ พวกเขาไม่เคยเป็นกองทัพ ทำให้พวกเขาไม่สูญเสียขีดความสามารถทางการทหารตามที่เสนาธิการกล่าวอ้าง พวกเขารบแบบกองโจร มีอิสระ รบเร็วหลบเร็ว
การถกเถียงภายในอิสราเอลสะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในวงกว้าง ว่าสงครามไม่ได้บรรลุเป้าหมายที่ประกาศไว้ รวมถึงการกำจัดกลุ่มฮามาส แม้ว่าพื้นที่ดังกล่าวจะถูกทำลายล้างเป็นวงกว้าง ซึ่งส่งผลให้ชาวกาซาเกือบทั้งหมด ต้องอพยพออกจากพื้นที่ คำพูดดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่อิสราเอลกำลังเดินหน้าแผนขยายการรุกรานทางบกเข้าไปในเมืองกาซา แม้ว่าชุมชนนานาชาติจะเตือนถึงต้นทุนด้านมนุษยธรรมอันเลวร้ายจากการรุกรานดังกล่าวก็ตาม ที่หน้างาน กลุ่มต่อต้านทั้งอัลกาซัม อัลกุดส์ ได้ปฏิบัติการที่ขานยูนิสกินเวลานานหลายชั่วโมง จากนั้นนักรบชาวปาเลสไตน์ได้สังเกตเห็นการลงจอดของเฮลิคอปเตอร์ อพยพทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิต กองพลอัลกุดส์ซึ่งเป็นกองกำลังทหารของกลุ่มยิฮาดอิสลามได้เผยแพร่ภาพที่แสดงให้เห็นรถยนต์ของอิสราเอลตกลงไปในกองซุ่มโจมตีที่เตรียมไว้โดยความร่วมมือกับกองพลกัสซัมซึ่งเป็นกองกำลังทหารของกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นขบวนการต่อต้านปาเลสไตน์ใกล้กับมัสยิดชีครัตวันในย่านเชจาอิยะห์ทางตะวันออกของเมืองกาซา ฟุตเทจดังกล่าวได้บันทึกกระบวนการวางแผนซึ่งรวมถึงการวางอุปกรณ์ระเบิดสองชิ้นในเส้นทางของรถถังของอิสราเอลสองวันก่อนการโจมตี หลังจากที่กองกำลังยึดครองได้ค้นหาในพื้นที่และยืนยันว่าไม่มีวัตถุระเบิดอยู่ นักรบวางระเบิดชาวาสและทาคีบในเวลากลางวันท่ามกลางเสียงเครื่องบินอิสราเอล
หนึ่งในนั้นกล่าวว่า พวกเขากำลังซุ่มโจมตีใกล้กับรถถังอิสราเอล และท่ามกลางเสียงเครื่องบินรบที่ดังอยู่ตลอดเวลา การซุ่มโจมตีส่งผลให้รถถังเมอร์คาวาสองคันถูกจุดระเบิดด้วยระเบิดชวาส รบครั้งเดียวทำลายรถถังไปสี่คันรวด เล่นเอาทหาร ไอ โอ เอฟ ตื่นตระหนกไม่น้อย อิบราฮิม อัลมาดุล นักวิเคราะห์การเมือง อธิบายว่าการบุกโจมตีข่านยูนิส เป็นเหตุการณ์เชิงคุณภาพที่ทำให้กองทัพอิสราเอลประหลาดใจ เขาสังเกตว่าการบุกโจมตีครั้งนี้ผสมผสานองค์ประกอบสำคัญ สาม อย่างเข้าด้วยกัน คือการเข้าร่วมพร้อมกันของนักรบจำนวนมาก การปิดระบบเฝ้าระวัง และการถอนกำลังบางส่วนอย่างปลอดภัย เขาโต้แย้งว่าปฏิบัติการนี้แสดงให้เห็นถึงการจัดระเบียบและความพร้อมในระดับสูง และเปิดเผยให้เห็นถึงช่องโหว่ในหน่วยงานความปลอดภัยของอิสราเอลเอง อันมาดุลกล่าวว่า ปฏิบัติการนี้พิสูจน์ได้ว่า ฝ่ายต่อต้านยังคงรักษาความสามารถในการจัดการการต่อสู้ทางการทหาร ก่อให้เกิดการโจมตีภาคพื้นดินอย่างรุนแรง ในขณะที่อิสราเอลยังคงใช้วิธีการเผาทำลายล้าง โดยไม่ได้รับชัยชนะเด็ดขาด เขาสรุปว่าแม้จะมีความเหนือกว่าทางการทหารอย่างท่วมท้น แต่อิสราเอลก็ล้มเหลวในการหาข้อยุติขั้นสุดท้าย หรือบังคับให้ยอมจำนน ในขณะที่นักรบยังคงโผล่ออกมาจากซากปรักหักพัง เพื่อท้าทายแผนการยึดครองฉนวนกาซาของอิสราเอลอย่างเข้มข้นดุดัน